กล่าวสวัสดีครับคอบอลทุกท่านเลยละกันนะครับก็มาพบกันเป็นประจำแบบนี้สำหรับฟุตบอลมันๆประจำหน้าช่องวันละ1ทีมหน้ากล้องนั่นเองครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับต้องยกนิ้วให้ทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนากันก่อนเลยครับในศึกเอลกลาซิโกเมื่อวานนี้นะครับก็บุกถล่มทางด้านของคู่อริตลอดกาลนะครับอย่างในด้านทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับไปแบบขาดลอยเลยนะครับถึง4-0นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เหมา2ลามินยาเมาลาฟินยา3ประสานนะครับซัดประตูกันไปนะครับโหครบเลยนะครับก็ถือว่าเมื่อวานนี้เนี่ยถือว่าเป็นแมตช์คุณภาพนะครับเกมหนึ่งเลยนะครับต้องกราบขออภัยจริงๆเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่ามองในด้านของเรอัลมาดริดนะครับก็ยอมรับสภาพกันไปนะแพ้ไปแบบขาดลอยถึง4-0นะครับก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับส่วนพี่ๆท่านไหนครับที่อยู่ในครอบครัวในก๊วนของผมเมื่อวานนี้ครับยังมีตลาดสดครับที่พอจะแก้ขัดกันได้เมื่อวานนี้17 ไม้พลาด3เข้าวินไปถึง14นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกในหมู่บ้านด้วยละกันนะครับที่ตามไปครับส่วนพี่ท่านไหนครับที่สนใจอยากลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับที่กำลังมองหาครอบครัวฟุตบอลที่มีคุณภาพมั่นคงและปลอดภัยครับง่ายๆเลยละกันนะครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกเข้ามากันได้เลยผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ส่วนช่องทาง TikTok ครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ครับการันตีครับความมั่นคงเรื่องสปอนเซอร์ต้องมาเป็นอันดับแรกครับและค่ำคืนวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นค่ำคืนสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมครับก็ถือว่ายังมีโปรแกรมแข่งขันลีกหลักๆนะไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับทางด้านของกันโชเซลาอิตาลีรวมถึงลาลิก้าสเปนแล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสครับที่ยังฟาดแข่งกันครบทุกลีกในค่ำคืนวันนี้ครับส่วนวันนี้ครับหนึ่งทีมหน้ากล้องนะครับประจำค่ำคืนวันนี้นะครับก็ขอเอาเป็นคู่เอกประจำค่ำคืนวันนี้เลยละกันนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นบิ๊กแมตช์ครับระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับอันดับที่ 4 ของลีกอย่างทางด้านไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเกมนี้จะเปิดสนามเอมิเรตต้อนรับการมาเยือนของทางด้านลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงของลีกนั่นเองครับสำหรับทั้งคู่เนี่ยนะครับเรามาดูผลงานก่อนนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับในการคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าในฤดูกาลนี้รั้งอันดับที่ 4 ของตารางครับมีอยู่ 17 คะแนนจากการชนะ 5 เสมอไหนเสมอกันไป 2 แพ้ไป 1 ส่วนผลงานล่าสุดครับโดนหักปากกาเซียนเลยครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลนะบุกไปแพ้บอร์นมัธในเกมลีกไปถึง 2-0 นะครับส่วนในศึกแชมเปี้ยนลีกครับเบียดชนะชัคตาร์โดเนตไป1-0 นั่นเองครับส่วนในสภาพความพร้อมของทีมวันนี้อาร์เซนอลนะครับจะขาดทางด้านของวิลเลียมชาลิบาที่ติดโทษแบนจากเกมนัดที่แล้วรวมถึงทางด้านของมาร์ตินโอเดกาดครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนแกนหลักวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของนะครับดาบิดลายานะครับแนวรับเป็นมากันเดียยืนคู่กับเบนไว้นะขวาเป็นโทมัสบาเตและซ้ายเป็นทางด้านของเซเชนโกนั่นเองครับส่วนแดนกลางเป็นดีแคนไลท์ยืนคู่กับทางด้านของมิเกลเมเรโนครับและหน้าคู่วันนี้จะใช้ไคฮาแวตครับลงคู่กับทอสซานั่นเองนะครับที่จะลงล่าตาข่ายนั่นเองครับส่วนในด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านรองจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตครับก็ถือว่าในฤดูกาลนี้ครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับพูดง่ายๆว่ามีอยู่ 21 คะแนนจากการชนะ 7 แพ้ 1 นะครับตามหลังแมนซิตี้อยู่ 2 คะแนนแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัดนั่นเองครับส่วนในด้านของผลงานในเกมล่าสุดลิเวอร์พูลถือว่ายังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะเบียดชนะเชลซีในเกมลีกไปได้ถึง 2-1 รวมถึงในรายการแชมเปี้ยนลีกครับ บุกไปอัดทางด้านของ RB ไลซิกครับยอดทีมจากบุนเดสลีกามา1-0นั่นเองครับส่วนในด้านของสภาพความพร้อมของทีมนะครับวันนี้อาร์เน่สล็อตเนี่ยจะขาดทางด้านของอลิซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูตัวหลักแล้วก็ทางด้านของเคียซ่ารวมถึงฮาวิเอเลียตครับที่มีอาการบาดเจ็บนั่นเองครับก็ถือว่ากระทบมากระทบกับทีมนะค่อนข้างพอสมควรเลยนะแต่วันนี้เนี่ยนะก็ยังมีทางด้านผู้รักษาประตูอย่างเคเลเฮอร์ครับยืนเฝ้าเสานะแนวรับเป็นเฟอร์จิลฟันไดครับยิงคู่กับโคนาเต้ขวาเป็นเทนอเลสซานเดอร์อโนนั่นเองซ้ายเป็นโรเบอร์สันครับแล้วก็แดนกลางวันนี้เนี่ยน่าสนใจครับทางด้านของนะครับโดมินิกโซบอสไลท์ทางด้านของกาเฟนเบิร์กแล้วก็อเล็กซิสแม็กอาริเตอร์นะมีทางด้านของเคอร์ติสโจนอีกนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับส่วน3ประสานแนวรุกครับวันนี้จะเป็นทางด้านของโคดี้กักโปนะครับแนวรุกชาวเนเธอร์แลนด์ขวาเป็นโมเมดซาร่าและหน้าเป้าเป็นหัวหอกชาวอุรุกวัยอย่างดาวินนูนเยสครับที่จะลงล่าตาข่ายนั่นเองครับส่วนคู่นี้ครับสถิตินะครับเมื่อในฤดูกาลที่แล้วครับในยุคของเจเกนคอปของลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าพลาดท่าเลยนะครับแพ้ทางอาร์เซนอลนะเอมเรตเนี่ยโดนอาร์เซนอลถล่มไป 3-1 ส่วนเกมเยือนแอนฟิลด์นะครับก็บุกไปนะครับเสมอไหนเสมอกันมา1-1นั่นเองนะครับและก่อนเกมนะครับคู่นี้เนี่ยสื่อต่างประเทศยกให้ทางด้านของอาร์เซนอลนะครับกับเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะสถานเดียวนะพูดง่ายเลยว่าเสมอไหนเสมอกันเนี่ยตัวชาลาตีสวัสดิ์ยกกัวนะครับยังไงคู่นี้ครับถ้าเทียบถึงผลงานในเกมลีกนะครับในฤดูกาลนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันมากๆนะถ้าเทียบแบบว่าตำแหน่งต่อตำแหน่งปอนต่อปอนแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าคู่นี้เชื่อว่ามีโอกาสนะที่จะจบกันที่เสมอไหนเสมอกันนะครับและแฮนดิแคปยกมาแบบนี้ครับขอวัดใจเลยแล้วกันนะลิเวอร์พูลช่วงหลังฟอร์มดีมากๆนะตลอดรวมทุกรายการมาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะพูดง่ายๆพลาดนัดเดียวคือ Nottingham Forest ในเกมลีกเท่านั้นนะที่เหลือเนี่ยไม่เคยแพ้ยังไงหนึ่งทีมหน้ากล้องประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอมองไปหน้าของทีมผู้มาเยือนอย่างในด้านลิเวอร์พูลครับเกมนี้ปิดประตูแพ้ครับไม่บุกไปเสมอก็บุกไปชนะเลยสำหรับค่ำคืนวันนี้เพื่อนและนี่ก็คือฟุตบอลมันนะประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันนะส่วนพี่ท่านไหนที่สนใจอยากลองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันอยากรับแนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกเข้ามากันได้เลยผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้ส่วนช่องทาง TikTok ครับปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่นั่นเองและค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ท่านโชคดีครับมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ